สวัสดีชาวเกมเมอร์ทุกคนนะครับ อยู่กับผมต้นรักเช่นเคยครับ วันนี้เราจะมาอยู่กันในเกม SAMURAI SHODOWN ชื่อภาษาไทยก็คือตำนานซามูไรนั่นเองนะครับ ตอนนี้ตัวเกมเปิดให้บริการบน store ไทยเรียบร้อยแล้วก็มาพร้อมกับภาษาไทยเลยนะครับ ตัวเกมจะเป็นแนว Action MMO ภาพสวยน่าเล่นอีกแล้วนะครับ ใครที่รอเกมนี้อยู่ก็ไปโหลดมาเล่นกันเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศดีกว่านะครับผมกดเข้ามาครับ นี่ในส่วนของตรงนี้นะครับก็จะมีทั้งหมดสองเซิร์ฟเวอร์นะตอนนี้นะครับ ใครที่อยากจะเล่นเซิร์ฟเวอร์ไหนก็เลือกไปนะครับเซิร์ฟเวอร์หนึ่งเนี่ยคนเริ่มเข้ามาเยอะแล้วนะครับ ไปเล่นเอ่อเซิร์ฟเวอร์สองก็ได้นะครับผมอ่ะเดี๋ยวผมเข้าไปเลยนะครับผมผมจะอยู่ที่เซิร์ฟเวอร์ที่หนึ่งนะครับนี่อันนี้คือตัวละครที่ผมได้ทำการสร้างไว้นะครับ แล้วก็เปลี่ยนอาชีพเรียบร้อยแล้วนะครับผมอ่ะกดบวกเข้ามาตรงนี้ นี่มันจะมีสายอาชีพให้เราเลือกนะ ตอนนี้เนี่ยทั้งหมดสี่สายด้วยกันนะครับอ่ะกดเข้ามาดูก่อนเลยนะครับนี่อาชีพแรกนะครับก็จะเป็น Archer นั่นเองนะครับผมก็มันจะมีให้เลือกสองสายนะครับ
それが俺たちの使命だ。
ในส่วนของ Archer นะครับก็จะเป็น Archer แล้วก็เป็น Hunter นั่นเองนะครับผมอืมตามนี้นะครับ ก็สกง skill ก็จะแตกต่างกันอย่างชัดเจนนะครับ ในแต่ละสายอาชีพนะครับอ่ะต่อมา
来い。
ชึบนี่
兵士になりたいっていうのはお前か。
อันนี้เป็นซามูไรนะครับผมมีให้เลือกสามสายเหมือนกันนะครับ
ああ。
ก็จะเป็น Swordsman เป็น Warrior นะครับ หรือว่าจะเป็น Berserker นะครับผมอืมนี่ประมาณนี้นะครับ ต่อมาครับสาวสวยนักเวทของเรานี่อันนี้ก็จะมีสามสายเหมือนกันครับผมนี่มี Sage มี Mage นะครับ แล้วก็มี Wizard นะครับผมอ่านี่ครับ skill Wizard ก็ถือว่าแบบโอเคแล้วนะเนี่ยดูดิลูกไฟลงมาแบบรัวๆเลยอะเออนะครับอ่ะอาชีพสุดท้ายนะครับนี่อันนี้จะเป็น Assassin นะครับผม Assassin สาวสวยนี่ฮะตามนี้ครับผมก็อีกอันนึงก็จะเป็น Rogue นะครับนี่ฮะอ่าเสียอย่างเดียวนะครับ เกมนี้มันจะล็อกเพศไว้นะครับ มันไม่สามารถเลือกเลือกเพศได้นะครับผมอ่ะเมื่อเราทำการเลือกสายอาชีพเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็กดเข้ามาตรงนี้เพื่อทำการตั้งชื่อแล้วก็กดเข้าเกมไปเลยแค่นั้นเองนะครับอ่ะเดี๋ยวผมกลับมาที่ตัวนี้นะครับ ตัวของผมเลยนะครับผมอนาคตเดี๋ยวจะมีสายอาชีพเพิ่มเติมเข้ามาอีกนะเนี่ยเห็นไหมฮะน่าจะเป็นตัวนี้หรือเปล่านะครับเออประมาณนั้นนะครับผมอ่ะโอเคกลับมานะครับ แล้วก็กดเข้าไปชึบนี่บรรยากาศในเซิร์ฟเวอร์แบบสวยงามอ่ะนะครับผมเป็นบรรยากาศแบบญี่ปุ่นญี่ปุ่นนะนี่ฮะญี่ปุ่นสมัยโบราณอะไรประมาณนี้นะครับนี่ฮะอ่าหมุนดูนะครับผมแล้วก็มุมกล้องก็สามารถเปลี่ยนได้นะจะเป็น สองจุดห้า ดี นะครับนี่แบบนี้นะครับผมก็หมุนซ้ายขวาได้นะครับ หรือว่าจะเป็น สาม ดี แบบนี้ครับผมอ่าแล้วก็ สาม ดี plus นะครับอันนี้ สาม ดี plus เนี่ยสามารถที่จะซูมเข้าซูมออกได้เลยนะครับเนี่ยหมุนขึ้นหมุนลงแบบนี้ได้นะครับเห็นไหมฮะ ตามนี้นะครับ ก็ภาพสวยนะครับ ภาพสวยเลยสวยมากๆด้วยนะครับอืมทีนี้ถ้าเกิดเข้ามาแล้วภาพยังไม่สวยนะครับ ก็กดเข้ามาตรงนี้ครับ เพื่อที่จะมาตั้งค่ากราฟิกเนาะนี่อ่ามันจะมีให้เราตั้งค่าอยู่นะครับปึ๊บกดเข้ามาเลยนะครับนี่ปรับให้เรียบร้อยครับ ผมปรับเป็น Full เอช ดี แล้วนะครับ แล้วก็เนี่ย เอฟ พี เอส นะครับ ปรับเอ่อหกสิบ เอฟ พี เอส นะครับ ภาพมันก็จะได้ออกมาสวยนะครับ แล้วก็เสียงพากย์นะครับ จะมีให้เลือกระหว่างเสียงจีนกับเสียงญี่ปุ่นก็เลือกเอานะครับ ชอบแบบไหนนะ ประมาณนี้ประมาณนี้นะครับอ่ะโอเค ตามนั้นนะครับ ผมทีนี้ตัวเกมก็จะมี quest ให้เรากดรับอยู่นะครับนี่ฮะด้านซ้ายของจอตรงนี้ครับเพียบเลยนะครับอ่ะกดไปปุ๊บนี่มันก็จะวิ่งไปแล้วนะครับ ก็จะเป็นเกมแนว เอ็ม เอ็ม โอ นะครับที่แบบว่ามีให้กดรับ quest อัตโนมัติแบบนี้นะครับ ต่อสู้ก็จะมี auto ด้วยเหมือนกันนะครับ ก็บอกเหมือนเดิมครับสำหรับใครที่ไม่ชอบเกมแนว auto นะครับ ก็ข้ามเกมนี้ไปซะนะครับ ผมไม่ต้องบ่นเยอะนะครับ <laughs> นะแค่นั้นเองนะครับ ผมตามนั้นอืมอ่ะกดรับ quest ไปก่อนนะครับนะตอนนี้ วิ่งไปแล้วโอเคกดเลยครับคุย quest นะครับผมมันจะมีด่านให้เราเข้าไปเอ่อต่อสู้เรื่อยๆนะครับนี่ครับมาแล้วจัดไปนี่ครับ auto ตรงนี้นะ กดเลยนี่ปึ๊บอ่านี่ครับตูมสกง skill เวลาชงเวลาใช้เนี่ยสวยงงสวยงามเลยนะครับอลังการทีเดียวนะฮะตามที่เห็นนะครับเฮือเฮืออุ้ยโดนโดนโดนโอ้โหเราก็จะมีผู้ช่วยด้วยนะครับ ผมมาช่วยเราต่อสู้นะครับผมอันนี้อ่าไปครับอันนั้นบอสป่ะเนี่ยเฮ้ยยังไม่ใช่บอสเว้ยอันนี้เออจะไปนี่แน่ skill skill ก็มีให้เลือกหลากหลายแบบอยู่นะครับผมอ้าวเจอบอสเหรอเมื่อกี้เรียบร้อยแล้วอ่าได้มาระดับ A นะครับ ระดับสูงสุดเวลาต่อสู้เสร็จจะเป็นระดับ S นะฮะโอเคกดรับของเลือกของแล้วก็เรียบร้อยครับผมอ่าบรรยากาศการต่อสู้ก็จะเป็นประมาณนั้นเลยนะครับ เสร็จแล้วก็กดไปส่ง quest เหมือนเดิมครับอืมนี่ เวลาที่ในเมนูต่างๆนี่เห็นมีจุดแดงๆขึ้นมาเนี่ยให้กดเข้าไปดูนะครับ มันจะมีอะไรให้เราทำอยู่นะครับ อย่างเช่นอันนี้เนี่ยกดเข้ามาดูเลยนะครับเนี่ยอ่ะเดี๋ยวแป๊บนึงปึ๊บรับรางวัลก่อนโอเค เรียบร้อยแล้วกดเข้ามาดูอ่ะสกง skill เมื่อกี้ผมกดไปแล้วนะครับอ่ะมันก็เดี๋ยวกดเข้ามาดูตรงเอ่ออันนี้ก็ได้นะครับผมเดี๋ยวก่อนกดผิดกดผิดอ่าเดี๋ยวนะอ๋อตรงนี้แหละถูกแล้วนะครับนี่ skill อยู่ตรงนี้ครับผมอ่าเราสามารถที่จะกดเข้าไปเพื่อที่จะทำการอัพกงอัปเกรดได้นะครับอืมมันจะพาเราเข้าไปอัปเกรดอยู่นะครับอ่ะมามาที่ตรงนี้เลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของหน้าอุปกรณ์ของเรานะครับ ผมเราสามารถที่จะกดทำการอัปเกรดอุปกรณ์เราได้นะครับ เมื่อกี้มี quest อยู่ใช่ป่ะบวกเจ็ดอะไรเงี้ยนะครับ แล้วก็ทำการอัปเกรดได้นะ บวกให้มาถึงเจ็ดก็ได้นะครับ ลองอัปเกรดถึงบวกสิบสองดูไหมถึงหรือเปล่าไม่ไม่แน่ใจนะครับอลองดูปึ๊บ ตูมนี่ครับเขาจะจะเอ่อตีบวกไปเรื่อยๆครับผมต้องมีหินอันนี้ด้วยนะเนี่ยน่าจะถึงบวกเจ็ดอยู่นะ โอเคบวกเจ็ดนะครับได้ถึงบวกเจ็ด เออนะครับถ้าเกิดอยากจะได้ก็ไปลงเอ่อทางคงทำ quest ทำอะไรต่างๆนั่นเองนะครับผมประมาณนั้นนะโอเคนะครับต่อมามาดูที่ skill นี่ครับ skill ก็เนี่ยมันจะมีให้เราอัปเกรดอยู่นะฮะกดอัพได้เลยนะครับผมใช้แต้มตรงนี้นะครับในการอัพ นี่นะกดอัพไป ปึ๊บ อ่าแล้วก็จะมีบาง skill นะครับที่เรายังไม่ได้ใส่เนาะบาง skill ที่เราจะเปิดใช้นะครับเนี่ยยังไม่ได้เปิดใช้ก็กดลองดูก็ได้ว่ามันเป็น skill แบบไหนนะครับผมที่เขาจะใช้นี่ปึ๊บ อ่าเหมือนอัปเกรดตัวเองเข้าไปนะครับประมาณนั้นนะแล้วก็ skill บางอันนะครับมันก็จะปลดล็อกตามระดับเลเวลเห็นไหมฮะเดี๋ยวเลเวลยี่สิบมันก็จะปลดล็อกมาให้เห็นไหมครับมี skill หลากหลายเลยนะครับค่อยๆค่อยๆเล่นไปทีละนิดนะครับผมอ่าเดี๋ยวมันก็จะแบบไอ้นี่เองนะครับมาเปิดใช้ไปก็ได้นะครับแล้วก็อัพอื่นๆปึ๊บ อัพไป นี่อัพ อัพให้หมดเลย อ่ะอัพ โอเคครบเรียบร้อยนะครับประมาณนี้ อันนี้ก็อัพได้อีกนะครับอัพไป อัพให้หมด <laughs> ยิ่งอัพก็จะทำให้แบบว่าตัวละครเรานั้นเก่งขึ้นนะครับอันนี้จะเป็น Hunter เนาะกดเข้ามาดูก็ได้นะว่ามีสกง skill อะไร Hunter เนี่ยมันจะแบบว่ามีพวกหมามีพวกอันนี้ออกมาช่วยนะครับผมเนี่ยช่วยโจมตีนะครับเห็นไหมมีนกด้วยนะครับแต่ว่าผมชอบ skill ของ Archer มากกว่านะครับมันดูอลังการกว่าผมก็เลยเลือก Archer นะครับแค่นั้นเองอืม quest บวกเจ็ดบวกไปแล้วนี่ อ๋อต้องไปเอาคูปองเหรอไปรับคูปองนึกว่าเป็น quest บวกเจ็ดนะครับอัปเกรดอุปกรณ์เรียบร้อยแล้วนี่เมื่อกี้นี้นะฮะ มาดูร้านค้าหน่อยแล้วกันนะครับนี่ร้านค้าก็จะมีของขายนะครับผมของใช้พวกนี้นะครับสามารถกดรับฟรีได้ด้วยนะมีของแจกด้วยนะครับเนี่ยมีของอะไรเยอะแยะไปหมดเลยนะครับผมก็ลองกดเข้ามาดูเนาะนะครับอ่ะเรียบร้อยจัดไปครับรับคูปองบวกเจ็ดเฉย มีคูปองเอ้ยคูปองอันนี้นะครับให้มาปุ๊บนะฮะอุปกรณ์ของเราเราสามารถที่จะทำการบวกเจ็ดได้เลยมั้งเนี่ย เออไหนลองกดใช้ดูดิ ปึ๊บอืม ประมาณนั้นแหละนะครับถูกต้องแหละ นะฮะ อืมเป็นคูปองที่จะแบบบวกเจ็ดทีเดียวจอดเลยนะครับผม อันนี้เหมือนจะมีเปิดมาอีกนะครับเนี่ยเมนูอันนี้นะครับ อ่าอ่านว่าอะไรวะเนี่ย ทาง ทางอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับผม เออไม่แน่ใจ นะเนี่ยตัวเกมก็เล่นแบบนี้ไปเรื่อยครับผมแล้วก็กดเข้ามาดู quest ด้วยนะครับเออมี quest ให้เรารับอยู่นะฮะ quest พวกนี้นะครับเราทำอะไรสำเร็จแล้วนะฮะเนี่ยกดมารับของรางวัลได้นะครับผมตรงนี้นะอย่างที่ผมบอกว่าอันแดงๆอ่ะถ้ามันมีขึ้นนะครับให้กดมารับของรางวัลนี้เลยนะครับอืม นะไป คุย quest ต่อ ปึ๊บ นี่ อ่ะ เอาสักอันหนึ่งนะครับ อืมเนี่ยเมนูด้านบนนะครับมีเมนูหลายๆอย่างนะครับมีเมนูการ trade ด้วยนะครับผม เออเนี่ย trade ซื้อของซื้อของอะไรอย่างนี้นะครับอ่าแล้วก็ อ่ มันจะมีตรงนี้เมนูการประมูลด้วยนะ แต่ว่าตอนนี้ยังไม่มีเลยนะครับ ยังไม่มีใครขายนะครับผม เราสามารถที่จะมาซื้ออุปกรณ์ตรงนี้ได้นะครับ แล้วก็สามารถที่จะขายอุปกรณ์ได้ด้วยนะครับ ผมกดขายเข้าไปเนี่ยวางขายอะไรเงี้ย เห็นไหมฮะ มันก็จะมีขาย มันก็จะมีแบบออกมาแบบนี้เลยนะครับผม ประมาณนั้นนะ เราอยากได้อะไร อยากได้อุปกรณ์อะไรนะครับ ก็มาขายในนี้นะครับ แต่ว่าดูเหมือนว่ายังไม่ค่อยมีใครขายนะ เออ นะครับผม เนี่ย เกมมันเพิ่งเปิดไงนะครับ ตามนั้นนะ แล้วก็ในส่วนของเมนูอื่นๆนะครับ ก็ลองเข้ามาดูนะครับ นี่ อันนี้เป็นด่านที่จะให้เราไปผจญภัยนะครับ อ่า เนี่ยครับ ตามนี้ ด่านที่เรามาผจญภัยเนี่ย มันก็จะมีด่านง่าย ด่านปานกลางเนี่ยครับ ด่านยากแล้วก็ยากมากนะครับ ยิ่งไปด่านที่แบบสูงๆขึ้นนะครับ อุปกรณ์ก็จะดีขึ้นตามลำดับไปด้วยนะครับผม อืม ประมาณนี้นะครับ นี่ อันนี้กดรับของรางวัลได้นะครับ อืม หรือถ้าเราไม่อยากเอ่อเล่นตามด่านตรงนั้นก็เนี่ย ก็ทำ quest ไปเรื่อยครับ จะมี quest เราทำอยู่เรื่อยๆนะครับ แล้วก็มีการประลองด้วยนะ นี่เห็นไหมนะครับผม อ่า แล้วก็มีอะไรต่อสู้อันนี้ด้วยนะครับ เออ นะครับ ก็ลองดูนะ ผมยังไม่ได้เข้ามาลองนะครับผม อันนี้ก็มาแนะนำแบบตัวเกมแบบคร่าวๆนะครับ ให้ได้ดูกันนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของการแบบว่าจัดตรงจัดทีมนะครับ เพื่อที่จะทำการไปปาร์ตี้นั่นเองนะครับ สามารถสร้างทีมได้นะครับ หรือว่าหาทีมจากในนี้นะ ตอนนี้ก็ยังไม่มีคนสร้างนะครับ เนื่องจากว่าอย่างที่บอกว่ามันเพิ่งเปิดนะครับ อ่ะโอเค ก็เอาเป็นว่าคร่าวๆประมาณนี้แล้วกันเนาะในส่วนของตัวเกมนะครับ ใครที่สนใจก็ลิงก์โหลดเนี่ยจะอยู่ใต้คลิปเลยนะครับ ไปโหลดมาเล่นกันนะครับ ตัวเกมก็ค่อนข้างภาพสวยน่าเล่นมากๆนะครับ ตามที่เห็นเลยนะฮะ อ่า จะเป็นสไตล์ญี่ปุ่นนะนะครับ เอาล่ะ โอเค ไว้เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่นะครับ คลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรอการแจ้งเตือนในคลิปถัดไปนะครับ ไว้มาเจอกันใหม่ครับ ไปละ สวัสดีทุกคนจ้า